สวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่อง Sunny Day Station วันนี้เรามากับลูกอะโวคาโดนี่ผลไม้ที่หลายๆคนน่าจะเคยทานเนาะมีรสชาติออกมันๆรสชาติที่คล้ายกับนมปั่นหรือว่าไข่ไก่หรือว่าอะไรที่มันแบบมันๆเหมือนน้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าอร่อยนะเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพทานแล้วก็อยู่ท้องให้พลังงานค่อนข้างสูงนะพอเราทานอะโวคาโดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เมล็ดของมันใช่ไหมเพราะว่าผลไม้เนี่ยแก่แล้วมันก็จะมีเม็ดของมันอันนี้คือเม็ดหรือเมล็ดของอะโวคาโดก่อนที่เราจะเอาเม็ดของมันมาเนี่ยซึ่งเกริ่นอีกนิดนึงว่าวันนี้เราจะมาขยายพันธุ์อะโวคาโดเนาะเห็นในคลิปต่างๆมากมายเดี๋ยวเราจะลองทำเองดูซิว่ามันจะออกเป็นต้นเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่าอ่ะขั้นแรกเมื่อเราทานเสร็จเนาะเราก็จะได้เมล็ดหรือเม็ดของมันเนี่ยเราจะต้องลอกตรงบริเวณเปลือกนอกของเมล็ดเนี้ยออกก่อนให้มีลักษณะแบบนี้ตอนแรกมันจะเป็นออกสีน้ำตาลนะล้างให้สะอาดแล้วก็ลอกลอกออกแล้วจะได้ลักษณะประมาณนี้และหลังจากนั้นเราก็มาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างก็คือมีขวดแก้วจะเป็นคล้ายๆกับขวดแก้วทรงประมาณนี้ยิ่งลึกยิ่งดีนะเผื่อรากของมันจะยาวแล้วก็น้ำเปล่าที่เกือบจะล้นแล้วก็ไม้จิ้มฟันสี่อันเนาะสี่อันหรือใครจะเอามาเผื่อสแตนบายไว้ก็สามารถทำได้มีแค่นี้มีเม็ดอะโวคาโดมีแก้วน้ำแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็ไม้จิ้มฟันประมาณนี้เดี๋ยวเราจะนำมาเสียบเอาด้านด้านแบบนี้เอาลงข้างล่างนะเนี่ยแบบนี้ลงข้างล่างแล้วเอาคนนี้ขึ้นข้างบนเพื่อให้มันงอกออกมาในอนาคตเนาะเราก็เสียบไปเลยตรงสี่มุมเพื่อเราจะทำเป็นค้ำยันมันเอาไว้เนาะสี่มุมเราจะทำแบบค้ำยันมันเอาไว้อ่ะประมาณกลางลูกประมาณตรงกลางของลูกเสียบเข้าไปพอประมาณเนาะไม่ได้ลึกมากจนเกินไปให้มันแบบว่าทรงตัวได้เออประมาณนี้อีกสักรูหนึ่งคร่าวๆนี่แล้วเราก็จะวางให้มันจุ่มในน้ำเนี่ยประมาณครึ่งลูกอ่าเรียบร้อยตอนนี้อะโวคาโดหรือเม็ดอะโวคาโดของเราเนี่ยครึ่งลูกโดยประมาณท่วมอยู่ในน้ำและรอวันออกรากและออกลำต้นและผลิใบในอนาคตเราจะเก็บไว้อย่างนี้ประมาณอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนหรืออาจจะสามเดือนก็ได้แล้วเรามาชมต่อไปซิว่ามันจะออกรากหรือออกใบเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนเนาะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนและนี่เมื่อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เราจะเห็นว่าอะโวคาโดเม็ดที่เราได้ทำไว้เนี่ยเราได้แกะเปลือกออกเนาะมันก็มีความหมองคล้ำนิดนึงและในวันนี้ก็มีอีกลูกนึงอันนี้จะเป็นลูกใหญ่เนาะเราก็ได้ทำเพิ่มขึ้นมาเราจะมาดูซิว่าแบบปอกเปลือกเมล็ดกับไม่ปอกเปลือกเนี่ยเราจะมาดูว่าอันไหนจะออกดีกว่ากันและนี่คืออันใหม่ที่เราได้ทำขึ้นมา และเราจะมาติดตามตอนต่อไปว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย อันไหนจะดีหรือสวยงามมากกว่ากัน และจะเติบโตสมวัย แข็งแรงดีแค่ไหน และมาชมในตอนต่อไปได้เลย และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน มาดูต้นไม้ของเราต้นอะโวคาโด เริ่มกิ่งก้านสูงยาว แล้วก็มีใบแตกออกมาละ เดี๋ยวเราจะนำออกจากภาชนะเดิมเนาะ แล้วก็พร้อมปลูก อันนี้เป็นภาชนะที่เตรียมอนุบาล ใครจะใช้กระถางที่ใหญ่กว่านี้ หรือจะนำไปปลูกลงในดินก็ตามสะดวกได้เลยเนาะ อันนี้เราก็เอาออกจากภาชนะเดิม และเติมดินลงไป เติมดินลงไปในกระถางที่เราเตรียมไว้ เนาะ ในก้นกระถางก็เติมดินลงไป แล้วก็เอาน้องลงไปได้เลย อันนี้เป็นกระถางไซส์มินิ เป็นกระถางไซส์มินิ เนาะ รากก็พอได้ เอาไม้จิ้มฟันออกก่อนละกันเพื่อความสะดวก ตอนแรกว่าจะเติมดินตรงนั้นมันไม่ค่อยสะดวก อ่า จริงๆกระถางต้องใหญ่กว่านี้ แต่คราวนี้เราเอาแค่เป็นการแค่เพื่ออนุบาลชั่วคราว ดังนั้นก็ค่อยๆเติมดินลงไป ดินตรงนี้เราใช้ดินใบก้ามปูผสมกับเพอร์ไลท์เนาะ ทำให้มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ รากเนี่ยระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้น ใครจะใส่กาบมะพร้าว ใครจะใส่สูตรอื่นๆ ดินจากปุ๋ยคอก อื่นๆก็สามารถทำได้ อันนี้เราตั้งใจจะให้มันมีลูกเม็ดโผล่ขึ้นมาเพื่อความสวยงาม ให้รากมันอยู่ในดินไปเลย นะ จริงๆก็เหมือนการปลูกทั่วๆไปนั่นแหละ ใส่กระถาง ใหญ่กว่านี้ก็ตามสะดวก อันนี้เราอยากให้น้องอยู่ในดิน ก็เลย เอากระถางนี้มาใช้ก่อน ชั่วคราว เกือบเต็มแล้ว อ่า เมื่อ ดินได้ที่ละ เราก็จะใช้สตาร์เกิลจีโรยหน้าดินสักเล็กน้อยเพื่อป้องกันไข่แมลงป้องกัน สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่จะมาก่อกวนเนี่ย ใส่พอประมาณ สตาร์เกิลจีสีม่วงๆเนี่ย ใส่พอประมาณ เพื่อกำจัดศัตรูพืช เรียบร้อย เราก็รดน้ำให้เรียบร้อย นี่สามารถใช้น้ำจากเดิมนี่แหละ ประหยัด และก็สะดวก เมื่อน้อง โอเคแล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่านี้ หรือว่านำไปลงปลูกในดินได้เลย เนาะ โอเคสำหรับคลิป เพาะเมล็ดอะโวคาโดก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย